สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สั่งห้าม แม่ของทับทิม เผยออกกฎเหล็ก ยังไม่แต่งงานห้ามไปไหนกับไทด์ สองต่อสอง เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่แฟนๆต่างเซอร์ไพรส์ใจรักต่างวัย อย่างทับทิมอัญรินทร์และไทเอกพันธ์ ที่ล่าสุดทั้งคู่และคุณแม่ของทับทิม ได้มาเปิดใจร่วมกันครั้งแรก โดยงานนี้มีพี่ท็อปฝาแฝดที่เป็นต้นเรื่องเปิดตัวคู่รักคู่นี้ มาเมาน้องชายในความหัวใจสีชมพูให้ฟังด้วย และความลับที่พอมีแฟนเด็ก ทำไมพี่ไทถึงเปลี่ยนลุคดูเด็กดูวัยรุ่น และทีเด็ดสุดๆ แต่ก็แอบมีกฎเหล็กข้อสำคัญ ถ้ายังไม่แต่งงานห้ามไปไหนมาไหนกันสองต่อสอง ซึ่งตรงนี้แม่บอกย้ำว่า เพราะที่ผ่านมาน้องทับทิมกับแม่จะไปไหนมาไหนตัวติดกันตลอด 24 ชั่วโมง เวลาไปเที่ยวไปทานข้าว ก็ไปกันทั้งบ้าน ซึ่งพี่ไทก็น่ารักไปด้วยได้อย่างดี และพี่ไทก็ยืนยันแบบสุภาพบุรุษต่อหน้าคุณแม่เลยว่า รักจริงมั่นคงชัดเจนแน่นอน เอาเป็นว่า ความน่ารัก ความหวานของคู่รักคู่นี้ น้องทับทิมพี่ไท จะชวนจักกะจี้หัวใจขนาดไหน ติดตามชมได้ในตีท้ายครัวกันจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ